สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะสำหรับ สมาชิก ทุกท่านนะคะในchannel กะเทยอ้วนเล่าเรื่องผีค่ะ ช่วงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของโควิด นะคะ อ้วนก็ได้มีโอกาสว่างที่ได้เข้ามาถ่ายทอดเรื่องผีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ ตามที่ได้แจ้งไปแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องผีในหอพักแถวนวมินทร์ค่ะ อ้วนเองเนี่ยก็ได้ประสบพบเจอมาด้วยตัวเองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้อ้วนเองมีประสบการณ์หลอนๆที่เกิดจากตัวอ้วนเองนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ เรื่องนี้ค่ะต้องย้อนกลับไปสมัยที่อ้วนเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในแถวๆบางกะปินะคะอ้วนเองเนี่ยค่ะได้ เข้ารับการเรียนในมหาลัยแห่งนี้ แล้วอ้วนนะคะก็ได้ ไปพักหอของมหาวิทยาลัย ซึ่ง ตามปกติแล้วอะค่ะ หอพักของมหาวิทยาลัยก็จะต้อง อยู่ในส่วนของมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ แต่หอพักที่อ้วนอยู่อะค่ะเป็นหอในแต่อยู่นอกมหาวิทยาลัยก็คือเป็นหอที่ทางมหาวิทยาลัยอะค่ะไปเช่ากับทาง ผู้ประกอบการแล้วให้นักศึกษาค่ะไปอยู่ในหอพักแห่งนี้ ทีนี้ค่ะ อ้วนเนี่ยได้ไปพักแถวแถวหอพักเนี่ยค่ะ ขอบอกพิกัดกว้างๆแล้วกันว่าอยู่แถวแถวนวมินทร์นะคะ ตึกเนี้ยค่ะเป็นตึกหอพักที่มีห้องจำนวนทั้งหมด 31 ห้อง ชั้นหนึ่งมี 31 ห้องแบ่งเป็นซ้ายและขวา นะคะ มีทั้งหมด 9 ชั้น ชั้นแรกจะเป็นอาจารย์อยู่ทั้งหมด อาจารย์ประจำหอพัก อาจารย์ประจำภาควิชาต่างๆที่อยู่ในหอพักนี้นะคะ และตั้งแต่ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น 7 และชั้น 8 จะเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่นะคะ ก็จะแบ่งกันไปค่ะ ปี 1 อยู่ชั้นนี้ ปี 2 ชั้นนี้ ปี 3 ชั้นนี้ ปี 4 ชั้นนี้ อะไรตามประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ ตอนที่อ้วนเข้าไปตอนแรกเลยอะค่ะ อ้วนเนี่ยได้อยู่ชั้น 2 อ้วนอยู่ห้อง 215 ซึ่งห้อง 215 ค่ะ จะอยู่ตรงหน้าบันไดเลยคุณผู้ฟัง จะแบ่งเป็นซ้ายและขวา 15 ห้อง อย่างละ 15 ห้อง แต่ห้องตรงกลางเนี่ยคือห้อง 215 เนี่ยค่ะ จะอยู่พอขึ้นบันไดกลางของทางหอพักขึ้นมาเนี่ย ก็จะเจอห้อง 215 ประเด็นนั้นเลย ก็คือจะเจอห้องนั้นเลย ทีนี้แรกเข้าเลยอะค่ะ อ้วนได้พักห้อง 215 เราก็ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆเยอะมาก ทั้งมีปัญหากันภายในห้อง มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของนอนไม่หลับ ใครมาอยู่ห้องนี้ก็จะมีแต่ปัญหา ซึ่งเราเองก็ไม่ได้คิดไปเอง เพราะว่าทุกคนน่ะค่ะ เพื่อนๆเราที่อยู่ในห้อง 315 แล้วก็ 415 ทุกคนก็ต่างเจอปัญหาเดียวแบบเดียวกันนะคะ อ้วนเองก็เลยทำเรื่องขอย้ายห้องจากห้อง 215 ไปเป็นห้อง 303 นะคะ จากห้อง 215 ไปเป็นห้อง 303 ทีเนี้ยค่ะ ความพีคของเรื่องทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นมันเกิดจากห้อง 303 นี่แหละ พอเราเข้าไปที่หอพักเนี่ย รุ่นพี่เองที่เคยพักมาก่อนหน้าเนี้ยค่ะ เขาก็จะเล่าเรื่องของประวัติหอพักตรงเนี้ยให้เราได้รับฟังกัน ว่ามันมีอะไรบ้างห้องไหนคือห้องที่น่ากลัวนู่นนี่นั่น ซึ่งหอพักเนี้ยค่ะ ถ้าใครเคยได้ยินก็จะมีห้อง903 ซึ่งห้อง 903 เนี่ยเป็นตำนานของหอพักแห่งนี้ ซึ่งมีหลายๆคนก็เล่าว่าหอพักเนี้ยเคยเป็นหอพักของคนอื่นมาก่อน เป็นหอพักของที่เมื่อก่อนเป็นหอพักที่รวมกันระหว่างชายหญิงอยู่ด้วยกัน แต่ไม่ใช่หอพักนักศึกษานะคะ เป็นหอพักของบุคคลทั่วไป ซึ่งผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ห้อง 903 อะค่ะคุณผู้ฟัง ได้โดนผู้ชายข่มขืน ได้โดนผู้ชายที่อยู่ในชั้นเดียวกันนะคะ ข่มขืนกระทำชำเรา จนต้องผูกคอตายในห้องบ้างแหละ บางคนก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้โดนลากขึ้นมาข่มขืนบ้างแหละค่ะ ในห้อง 903 อะไรเงี้ยนะ ทีนี้ค่ะ ก็ได้มีการรีโนเวทหอพักแห่งนี้ใหม่ แล้วทางมหาวิทยาลัยก็ได้ไปเช่าหอพักนี้ และให้เป็นหอพักนักศึกษาชาย ได้เข้ามาอยู่ณห้องแห่งนี้ ได้เข้ามาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ทีนี้เราเนี่ยก็จะจุดได้สังเกตนะจุดได้จุดสังเกตอย่างหนึ่งว่า ชั้น 9 เนี่ยจะไม่ให้นักศึกษาพัก ต่อให้ห้องมันเต็มแค่ไหนนักศึกษาเยอะแค่ไหนชั้น 9 ก็จะไม่ให้นักศึกษาขึ้นไปพัก และห้องที่มีปัญหา ที่ไม่มีคนพักณชั้น 8 และชั้น 7 คือห้อง 703 และ 803 จะไม่มีนักศึกษาพัก เท่าที่เราทราบมานะ ทีนี้เราก็เลยงงว่าทำไมถึงไม่มีใครพัก เราก็เลยได้เจอกับพี่ท่านหนึ่งเขาอยู่ปี 4 และเขากำลังจะจบ เขาก็เล่าให้เขาฟังว่าเมื่อก่อนน่ะเขาเคยอยู่ห้อง 803 มาก่อน แล้วเขาก็ได้ย้ายตัวเองลงมาอยู่ห้อง 702 ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เราก็ถามว่าอ้าวแล้วเพราะอะไรทำไมถึงย้ายลงมาล่ะคะพี่ เขาก็บอกว่า ตกเวลากลางคืนเนี่ย เขาจะได้ยินเสียง เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ บ้าง บางวันก็จะได้ยินเสียงเหมือนมีใครเนี่ย ทุบกำแพง หรือกระทืบพื้นห้อง จะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้งมากตั้งแต่เขาเข้ามาพักณหอพักแห่งนี้ บางวันก็จะฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้อยู่ที่ริมระเบียง หรือบางวันมองไปที่ริมระเบียงอะซึ่งระเบียงมันตรงกัน เขาก็เหมือนกับเขาก็เห็นผู้หญิงอะห้อยหัวลงมา อันนี้คือสิ่งที่เราได้รับฟังจากทางของรุ่นพี่ ซึ่งวันหนึ่งอ้วนก็เลยได้มีความคิด เพราะอ้วนเป็นคนไม่กลัว อ้วนก็เลยมีความรู้สึกอยากจะลองและอยากจะพิสูจน์ดูว่า ถ้าผีห้องเนี้ยมีจริง เราอยากจะรู้เสียว่า เขาจะเฮี้ยนแค่ไหน สวัสดีค่ะ วันแรกอ้วนไปกับเพื่อนอ้วน3คนรวมอ้วนเป็น4คน ขึ้นไปบนห้องนั้น 903 ตอนช่วงโพเพ 6 โมงกำลังจะทุ่ม อ้วนก็ได้ถือขนมขึ้นไป1ก้อน กับนม1กล่อง แล้วก็ธูป1ดอก ก็เปิดประตูเข้าไป ซึ่งประตูมันเปิดได้ อ้วนก็ได้เปิดประตูเข้าไปในห้อง 903 จุดธูป1ดอก แล้วก็พูดไปว่า หากคุณมีอยู่ในนี้จริง หากคุณมีตัวตนตรงนี้จริง ก็วันนี้เรามีขนม1ก้อน กับนม1กล่องให้คุณ เราก็ปักนม เราก็เจาะกล่องนม แกะขนมที่เป็นขนมปัง1ชิ้นเนี่ยวางไว้ แล้วเราก็เดินออกจากห้อง จุดธูป1ดอกแล้วนะ แล้วเราก็เดินออกจากห้อง แล้วเราก็พูดที่หน้าห้องว่า ก่อนที่เราจะปิดประตูนะ หากคุณมีอยู่จริง ขอให้ขนมก้อนเนี้ยหายไป หรือทำอะไรก็ได้ให้เราได้เห็น ว่าคุณนั้นอยู่ที่นี่จริงๆ แล้วเราก็ปิดประตู เช้ารุ่งขึ้นเราก็ไปกับเพื่อนเรา ขึ้นไปดู ปรากฏว่าขนมอะค่ะ มันขยับจากที่เดิมที่เราตั้งไว้ เลยไปไกลพอสมควร สักประมาณก้าวหนึ่ง และมีรอยโดนกินโดนกัด และกล่องนมก็ล้มลง เราก็เลยมีความคิดว่าน่าจะไม่ใช่ฝีมือคน น่าจะเป็นหนูหรืออะไรสักอย่างแหละ เพราะเราดูจากสถานการณ์แล้ว เพราะเรามีความรู้สึกว่า มันจะเป็นเหตุบังเอิญเกินไปไหมอะ ณ ตอนนั้นเราคิดนะ เพราะมันเหมือนมีรอยฟันแทะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาใหม่ ไปบอกเพื่อนว่า เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำแดง เอาเป็นฝาจีบ เอาเป็นฝาจีบ แล้วเราจะดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เอาธูป1ดอก ผูกกับยาง แล้วจุดเอาไว้ แล้วก็บอกว่า หากท่านมีจริง หากคุณอยู่จริง ให้น้ำแดงคนนี้เปิดเองได้ แล้วเราก็ปิดประตู พอตกเช้ารุ่งขึ้น สิ่งที่เราตกใจ เราตกใจมากๆเลยคือ ฝาจีบอะไม่ได้เปิด แต่ขวดแก้วอะล้มลงมาแล้วแตก คุณฟัง แตก เราก็คิดว่าหรือว่าเป็นเพราะธูปวะ ธูปมันร้อน มันอาจจะทำให้ขวดมันแตก เพราะมันมีอากาศมีก๊าซ เราก็เอามาอีก เป็นวันที่3 ทีนี้วันที่3วันเนี้ย ตรงกับวันพระพอดี เราก็เลยได้ทำการ ลองทำดู เราก็จุดธูปต่างหาก เอาดินน้ำมัน1ก้อนวางไว้ จุดธูปตรงดินน้ำมัน แล้วก็ไม่เปิดฝาจีบ บอกอีกเหมือนเดิม บอกวันนี้วันพระหากคุณมีจริงเนี่ย มาเลย อยากจะเห็นเหมือนกัน พอเราปิดประตูปึ๊บ เราได้ยินเสียงในห้องดังปึ๊ก คุณ ขวดแฟนต้าที่ซื้อมาจากเซเว่นฝาจีบขวดละ10 บาท ล้มลงมา แต่ไม่ได้แตกนะ แต่ฝาจีบอะค่ะ กระเด็นหลุดออกมาได้ และน้ำแดงก็ไหลนองอยู่เต็มพื้น สิ่งที่ทำได้นะตอนนั้นคือ วิ่งลงมาตั้งสติข้างล่างณห้องตัวเอง9ห้องตัวเองคือห้อง303หลอนมาก ถึงขนาดนอนไม่หลับ เช้าวันรุ่งขึ้นไปใส่บาตร นี่คือสิ่งที่เจอ และเราก็ถามกับตัวเองว่ามันมีจริงเหรอ ณ ตอนนั้น และสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับตัวอ้วนและเพื่อนๆ เรารวมตัวกัน6คน ขึ้นไปตอนกลางวันเพราะเรากลัว หลังจากนั้น3วันเราขึ้นไปตอนกลางวัน เพื่อนคนหนึ่งบอกว่ามันมีกระดานผีถ้วยแก้ว เราได้ทำการเล่นผีถ้วยแก้วกันคุณผู้ชม อัญเชิญดวงวิญญาณผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา เราได้ใจความว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อพลอย จากการที่เราดันขวดนะ แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันชื่อเขาชื่อพลอยจริงๆหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าเราได้ชื่อผู้หญิงคนนี้ชื่อพลอย จากการที่เราเล่นผีถ้วยแก้ว แต่พอเราได้ชื่อมาแล้วอะสิ่งที่มันน่ากลัวคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม เพื่อนอ้วนคนหนึ่งมีอาการแปลกๆ อยู่ๆก็ลุกเดิน ไปที่ริมระเบียง ซึ่งมันน่ากลัวมากอะ อยู่มันก็ลุกขึ้นเดินไปเลย เราก็เลยรีบไปคว้าตัวเพื่อนคนนี้ลงมา แล้วเราก็เลิกเล่น แล้วเราก็เลิกเล่น ตอนนั้นคือทิ้งทุกอย่างไว้ตรงนั้น แล้วก็วิ่งเอาเพื่อนลงมาข้างล่าง ก็ถามเพื่อนว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เป็นอะไร อย่าแกล้งกัน มันบอกว่ามันไม่ได้แกล้ง แต่มันขืนตัวเองไม่ได้ มันบอกว่าเหมือนกับมีคนพามันน่ะเดินไปตรงนั้น เราก็เลยมีความรู้สึกว่า หรือว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆ แต่ก็มีเพื่อนอ้วนคนหนึ่งลืมโทรศัพท์ไว้ข้างบน เราก็เลยต้องรีบขึ้นไปเอา แต่พอเราขึ้นไปเอาบนห้องนั้นนะคะ สิ่งที่มันน่าตกใจกว่า คือแก้วตัวที่อยู่ที่กระดานน่ะ มันตรงกับคำว่าตาย เราก็เลย ไม่ได้หยิบถ้วยแก้วอันนั้นลงมาหรอกเพราะเรากลัว หลังจากนั้นเราก็อยู่กันไม่ได้อะอ้วนก็อยู่หอพักนี้ไม่ได้นะ อ้วนก็ย้าย มันมีเหตุให้ต้องย้ายออกเพราะว่าอ้วนนอนไม่ได้ อ้วนก็ย้ายไปอยู่หอพักอื่นกับกลุ่มเพื่อนๆตรงนั้น6คนน่ะทุกคนต่างย้ายไปอยู่หอพักใกล้มหาวิทยาลัยกันหมดเลย นี่คือสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังว่ามันน่ากลัว ทุกวันนี้อ้วนก็ไม่กล้ากลับไปดูตรงนั้นนะแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่ากลัว อันนั้นพอสัมผัสได้เลยว่าเขามีอยู่จริง อันนี้คือประสบการณ์ที่มาแชร์ให้ทุกคนฟังนะ อาจจะไม่ได้สนุกมากมายแต่อยากจะให้ทุกคนฟัง สวัสดีค่ะ